มาสูบน้ำใส่ หญ้าแพงโกลานะครับ นี่ก็สิสูบใส่ไว้ ให้เต็มนะครับก็สิให้น้ำเจิงน่องก็สิ ไว้ประมาณเกือบเดือนจังค่อยสิมาตัดอีกรอบนึงนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์มชาแนลนะครับช่องวิถีของคนเลี้ยง วัวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ หลายคนอาจสิได้เข้าดาวไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็สิมีความสุขกันไปนะครับแต่ส่วนหลายคนที่ ไปเข้าดาวแต่เขาไม่รักก็สิ สู่ต่อไปครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มก็คือเก่านะครับพี่น้องครับเฮา ปีใหม่เฮาก็บ่ได้หยุดดอกครับเพราะว่าเวียกมันมีทุกมื้อนะครับเวียกมันมีให้เฮ็ดซุมื้อนะครับก็ถือว่าเป็นมื้อวันหยุด ใน อ่า การทำงาน ประจำวันนะครับในการทำงานประจำของเฮานะครับก็ถือว่าได้หยุดนะครับแล้วมื้อนี้ก็ถือโอกาส มาสูบน้ำใส่หญ้านะครับแปลงหญ้าแปลงนี้เฮาก็ได้สูบน้ำใส่อ่าตอน ประมาณเดือนที่แล้วนะครับเฮาสูบเดือนที่แล้วแล้วเฮาก็ได้ตัดเล็มเหียนๆไปนะครับได้ตัดอยู่ประมาณ สิบมื้อนะครับบ่ถึงสิบมื้อนะครับประมาณแปด เก้า สิบมื้อประมาณนี้แหละครับก็เกือบสิบมื้อแต่ก็ได้เล็มหญ้าเหียนๆไปให้งัวได้กินนะครับ คราวนี้ก็เลย พอตัดออกแล้วมันก็ป่งขึ้นล้อมๆแหลมๆแน่นะครับน้ำอาจสิบ่พอนะครับก็เลยต้องมาสูบน้ำใส่ หญ้าแพงโกลานะครับ นี่ก็สิสูบใส่ไว้ ให้เต็มนะครับก็สิให้น้ำเจิงน่องก็สิ ไว้ประมาณเกือบเดือนจังค่อยสิมาตัดอีกรอบนึงนะครับพอได้มีหญ้าสดให้งัวกินนะครับช่วงนี้มัน มันเข้าปีใหม่นะครับจริงๆก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับแต่ด้วยสภาพอากาศตอนนี้หนาวคือสิไปแล้วนะครับ มันหนาวมาช่วงประมาณยี่สิบกว่านะครับยี่สิบสามจนจนมาฮอดวันที่หนึ่งจากแต่ยี่สิบสามธันวาจนมาฮอดวันที่หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างหนาวนะครับมามาฮอดวันที่หนึ่งเนี่ยอากาศรู้สึกอากาศ แดดเริ่มแห้งอากาศรู้สึกร้อนอบอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะแก่หญ้านะครับหญ้าก็สิเจริญเติบโตได้ดีกว่าอากาศที่มัน อ่า แห้งเย็นนะครับแพงโกลาบ่มักอากาศแห้งเย็นนะครับมักร้อนชื้นนะครับมักร้อนชื้นเฮาก็เลยมาสูบน้ำใส่มื้อนี้นะครับ กะ ตอนนี้ก็พาเบิ่งแปลงหญ้าครับ ที่เฮาตัดไปนะครับที่เฮาตัดไปกะ ตอนนี้มันก็เหลือเหียนๆนะครับ นี่ก็สิสูบน้ำใส่ไว้นะครับ ได้น้ำ ได้ปุ๋ยปุ๋ยก็สิเป็นปุ๋ยขี้งัวที่เฮาเคยเอามาเทไว้นะครับเฮาก็มาเทขี้งัวไว้ กะบางหม่องก็ยังเป็นกองเป็นห้อยเป็นขี้งัวคือเก่านะครับแต่มันบ่ทันได้เบิดฤทธิ์หรอกครับขี้งัวครับ แล้วตอนนี้ก็ ก็ยังสิพอได้อาศัยขี้งัวที่เฮามาเทไว้อยู่คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งใน ภาพ กะเขียวๆนะครับกะเขียวๆกะเขียวให้เห็นนะครับเขียวให้เห็นแต่จริงๆนะคันเบิ่งไกลๆมันก็สิ เหียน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 นะครับพี่น้องครับเหียนเหียนบ่ทันได้พอสิได้ตัดหรือสิได้กวาดนะครับ กะสูบน้ำใส่ก็ต้องรออีกเป็นเดือนพุ่นล่ะครับพี่น้องครับสิได้ รออีกเป็นเดือนเลยนะครับจังค่อยสิได้พอตัดนะครับ ในส่วนของแปลงที่สองแปลงที่สามที่เฮาปลูก ปีที่แล้วนะครับปลูกกรกฎาปีที่แล้ว แพงโกลาก็ถือว่าขึ้นงามเลยนะครับแต่เฮาตัดบ่ทันนะครับพอเฮาตัดบ่ทันก็ได้ปล่อยถิ่มปล่อยถิ่มก็เป็นหญ้าธรรมชาติขึ้นปนหลายนะครับก็ต้องไปเคลียร์ สิได้ตัด ได้ตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งแล้วก็ ก็สิตัดช่วงพุ่นละครับช่วงมีนาเมษาพุ่นละครับพอตัดแล้วก็รอฝนมามันก็จังค่อยสิขึ้นขึ้นก้อนเขานะครับแพงโกลามันขึ้นก้อนเขามันจังค่อยสิ งามนะครับแต่คันสิไปตัดตอนนี้ก็สิแห้งโคโลนซื่อๆครับก็เลยยังบ่ทันเคลียร์นะครับถึงบ่มีเวลานำนะครับเอาแปลงนี้ซะก่อนนะครับเพราะว่าแปลงนี้ถ้า มีน้ำแล้ว ฝุ่นขี้งัวเฮาก็ลงไว้ให้แล้วนะครับอาศัยระยะเวลาจักเดือนหนึ่งก็สิพอได้พอได้ตัดให้งัวกินหญ้าสดอีกจักสิบมื้อคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ ของทางพี่น้องเป็นจังไดแน่นอนครับ แล้งคือกันบ่นะครับอยู่นี่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสิแห้งเร็วกว่าทุกปีนะครับเพราะว่าปีนี้เอลนิโยมานะครับสำหรับผู้ ที่เลี้ยงงัวนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวจังใดก็ ถ้ามี แหล่งอาหารนะครับ อาจจะว่าเป็น ฟางเป็นข้าวโพด เป็นต้นข้าวโพดนะครับกะหรือว่าเป็นเปลือกมันนะครับก็อาจจะเอามาเฮ็ดเป็นอาหารให้งัวช่วงหน้าแล้งได้นะครับแต่ของทางชาปัญญาฟาร์มเนี่ย คันบ่มีหญ้าสดเฮาก็สิเป็นฟางนะครับแต่หญ้าสดเฮาก็ยังพอมีให้กินอยู่นะครับตอนนี้ก็ ตัดนำไร่นำนานะครับ คือคาบแล้งมันก็สิเฮาก็สิแม่นหญ้าแพงโกลาเฮาปรุงบ่ทัน เฮาก็สิไปตัดหญ้าหวายในนานะครับหลังจากที่เฮาตัดเออหลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วนะครับฟางก็อัดแล้วนะครับฟางก็อัดในนาแล้วนะครับแล้วคราวนี้มันก็สิมีพวกลูกข้าวพวกหญ้าหวายในนานะครับเพราะว่ามันมีความมันมีความชื้นนะครับอยู่ในไหนาเฮานะครับหญ้าหวายก็กำลัง ปงยอดแทงยอดงามนะครับเฮาก็ไปตัดเทิงตัดเทิงตอต้นข้าวตัดเทิงลูกข้าว ก็ได้ป่นหญ้าหวายมานำนะครับพอให้งัวได้กินประทังหิวนะครับประทัง ความอ้วนไว้นะครับบ่ให้เขาสูบลงอย่างด่วนอย่างเร็วนะครับ ครับ พี่น้องกะ ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับชาปัญญาฟาร์มก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับดลบันดาลให้พี่น้องทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพกายใจแข็งแรงสมบูรณ์นะครับมั่งมีเงินทอง ร่ำรวยวาสนานะครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับประสบผลสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังนะครับโชคจงมีแก่ท่านจงมีแก่ผมนะครับ ขอให้ท่านที่กดไลค์นะครับถือเลขท้ายสองตัวนะครับกดแชร์ถือเลขท้ายสามตัวนะครับสำหรับท่านที่กด Subscribe คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเป็นประจำขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งไปนำกันกับผมในปีนี้นะครับพี่น้อง สุดท้ายกับชาปัญญาฟาร์มก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอ ลาพี่น้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็สินอนเฝ้าเคียงสูบน้ำนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีครับ ชาปัญญา ฟาร์ม